เรากำลังรายล้อมไปด้วยพลังงานอันมหาศาลในตอนนี้ ใช้ช่วงโอกาสนี้ขอพรให้กับตัวเอง พรใดที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเอง เริ่มขอพรได้เลยในตอนนี้ ในท่านที่เห็นหนึ่งห้าหนึ่งห้าจักรวาลกำลังบอกว่าลูกรักความท้าทายใดที่เจออยู่ในตอนนี้เธอกำลังจะก้าวข้ามไปได้แรงอย่าตกเหมือนจักรวาลอ่านพลังงานในตัวของเราออกว่าด้วยความที่เจอความท้าทายนั้นน่ะจึงทำให้เราพลังงานตกลงมานิดนึงเหมือนเป็นการสะกิดบอกว่าลุกขึ้นมารักษาระดับพลังงานขึ้นมาให้อยู่ในระดับเดิมอดใจรออีกนิดกำลังจะก้าวข้ามได้แล้วนี่ตัวเรานะคะเราคิดคิดคิดว่าเราปรารถนาที่จะหลุดออกจากความท้าทายนี้ได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เราส่งแรงปรารถนานี้ขึ้นไปยังจักรวาลทุกแรงปรารถนาจักรวาลตอบรับและจะสะท้อนกลับมาหาตัวเราในระหว่างนั้นตัวเราก็ดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้สักทีไม่ได้สักทีพอไม่ได้ปุ๊บพลังงานตกจะได้อยู่แล้วแต่พลังงานตกไม่อยู่ในสภาวะเปิดรับเราก็เลยไม่ได้สักทีจักรวาลก็เลยมาสะกิดบอกว่ายกระดับพลังงานขึ้นเถอะเธอกำลังจะก้าวข้ามความท้าทายนั้นได้แล้วด้วยพลังงานแห่งความคิดที่เธอส่งขึ้นไปในอดีตกำลังจะฉายเป็นภาพจริงๆในโลกมายาแล้วเพราะฉะนั้นในท่านไหนที่เจอหนึ่งห้าหนึ่งห้าทำทุกทางให้ตัวเองมีความสุขให้ได้ยังไงก็ได้ยกระดับพลังงานของตัวเองขึ้นมานะคะความคิดใดในอดีตที่เคยคิดเอาไว้กำลังจะได้รับในช่วงนี้นะคะให้ลดกิจกรรมใดก็ตามที่ส่งผลต่อตัวเราในด้านลบกิจกรรมใดก็ตามที่ไม่พัฒนาชีวิตของเราให้ลดละเลิกออกมาจากกิจกรรมเหล่านั้นอย่างเช่นการจับกลุ่มนินทากันไม่ได้พัฒนาตัวเราให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นให้เราลดละเลิกและก็ออกมาจากพลังงานลบๆเหล่านั้นในช่วงนี้ให้ระมัดระวังความคิดและคำพูดของตัวเองด้วยพลังงานของหนึ่งห้าหนึ่งห้าในช่วงนี้คุณจะมีความอยากรู้อยากเห็นเป็นพิเศษครูจึงแนะนำไปเมื่อสักครู่ว่าให้ระมัดระวังในคำพูดความคิดของตัวเองเพราะบางทีเราไปเสพเรื่องนั้นๆแล้วนำมาคิดต่อยอดนำมาพูดถึงกลายเป็นการดึงดูดเข้ามาหาตัวเราเราจำเป็นจะต้องระมัดระวังต่อสิ่งนี้การที่หนึ่งห้าหนึ่งห้าส่งอิทธิพลต่อเราให้มีความอยากรู้อยากเห็นเขาให้เราอยากรู้อยากเห็นไปในทิศทางที่เป็นบวกอย่างเช่นอยากรู้อยากเห็นว่าทำอย่างไรนะฉันจึงจะเข้าสู่สมาธิได้เร็วยิ่งขึ้นทำอย่างไรนะฉันจึงจะเรียนรู้กฎแรงดึงดูดแล้วใช้ได้ผลมากยิ่งขึ้นเขาส่งผลให้เราอยากรู้อยากเห็นในเรื่องที่เป็นบวกแต่ด้วยความที่เป็นมนุษย์เรามีสมองนะคะเราคิดวันละ เจ็ดหมื่น กว่าเรื่องมันก็เป็นไปได้ที่สมองจะพาให้เราอยากรู้อยากเห็นในเรื่องที่เป็นลบครูจึงแนะนำว่าให้เรารู้เท่าทันต่อความคิดของตัวเองแล้วระมัดระวังในเรื่องของคำพูดเอาง่ายๆคือให้ควบคุมความอยากรู้อยากเห็นของตัวเองให้เป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกครูแนะนำให้นั่งสมาธิบ่อยๆนะคะเพื่อเข้าสู่โลกภายในเพื่อทำจิตของเราให้นิ่งมากยิ่งขึ้นจะได้ไม่ไหลไปตามความคิดเพราะเราจำเป็นจะต้องควบคุมความอยากรู้อยากเห็นของเราให้เป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกความอยากรู้อยากเห็นเนี่ย เมื่อเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกไม่ได้จบอยู่แค่นั้นนะคะพลังงานต่างมิติจะสนับสนุนให้คุณตื่นรู้ตื่นโพร่งในเรื่องนั้นเข้าใจอย่างถ่องแท้มากยิ่งขึ้นจิตภายในเติบโตมากยิ่งขึ้นครูจึงแนะนำว่านั่งสมาธิบ่อยๆเพื่อให้จิตของตัวเองสงบนิ่งและเงียบจะได้ควบคุมความคิดคำพูดการกระทำของตัวเองได้คำถามใดในชีวิตที่เคยอยากรู้คุณจะได้รับคำตอบให้ลองสังเกตดีๆในช่วงนี้คำตอบจะมามาในรูปแบบของข้อความคำพูดของผู้คนรอบข้างตัวอักษรป้ายโฆษณามาหลากหลายรูปแบบให้ลองสังเกตดูคุณได้คำตอบมาแล้วแต่เพียงแค่ว่าที่ผ่านมาใช้ชีวิตไปวันๆโดยที่ไม่ได้มองเลยจักรวาลบอกว่าฉันบอกเธอไปแล้วลูกรักเรื่องนี้ที่เธอปรารถนาจะรู้มาเนิ่นนานแสนนานบอกหลายครั้งแล้วด้วยแต่เธอไม่รู้เธอไม่ได้ยินหนึ่งห้าหนึ่งห้าเลยมาสะกิดบอกว่าให้สังเกตสิ่งแวดล้อมรอบข้างคำตอบมาแล้วสิ่งใดที่อยากรู้อยากรู้มาเนิ่นนานแสนนานคำตอบมาแล้วมาหลายครั้งแล้วด้วยแต่เธอขาดการสังเกตก็เท่านั้นเองให้ลองสังเกตดูสิ่งแวดล้อมรอบข้างแล้วเราจะอ๋อนี่ไงคำตอบของฉันเรากำลังได้รับพลังงานมากเป็นพิเศษซึ่งเป็นพลังงานที่ดีจากจักรวาลมากกว่าช่วงอื่นๆในชีวิตครูแนะนำว่าท่านที่เห็นหนึ่งห้าหนึ่งห้าในช่วงนี้เริ่มการขอพรให้กับตัวเองพลังงานต่างมิติกำลังจดจ้องมาที่ตัวเราเอาง่ายๆคือโฟกัสมาที่ตัวเราพุ่งมาที่ตัวเราเรากำลังลายล้อมไปด้วยพลังงานอันมหาศาลในตอนนี้ใช้ช่วงโอกาสนี้ขอพรให้กับตัวเองพรใดที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเองเริ่มขอพรได้เลยในตอนนี้ใครที่ลงมือทำกิจการงานใดอยู่กิจการงานนั้นจะประสบความสำเร็จด้วยดีเพราะพลังงานอันยิ่งใหญ่กำลังรายล้อมรอบๆตัวอยู่ทุกย่างก้าวมีพลังงานนี้โอบกอดอยู่สิ่งนั้นที่ลงมือทำจะประสบความสำเร็จได้ดีใครที่เคยลงมือทำแล้วโอ๊ยไม่ค่อยเข้าทางไม่ค่อยสำเร็จภายใต้หนึ่งห้าหนึ่งห้าการลงมือทำนั้นจะสำเร็จได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นด้วยพลังงานของจักรวาลกำลังรายล้อมรอบๆตัวแล้วส่องมาที่ตัวเรามากกว่าเดิมมากเป็นพิเศษตอนนี้เราจะรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาเองนะเคยเป็นไหมคะอยู่ดีๆก็รู้สึกอบอุ่นเหมือนอุ่นใจมีความสุขขึ้นมาเองโดยที่ไม่มีสาเหตุความรู้สึกเกิดขึ้นจากภายในเกิดขึ้นมาเองด้วยพลังงานแห่งหนึ่งห้าหนึ่งห้าทำให้เรารู้สึกแบบนั้นภายใต้ตัวเลขหนึ่งห้าหนึ่งห้าให้ความหมายไปในเรื่องของศิลปะในท่านที่ทำงานทางด้านศิลปะหรือมีพรสวรรค์ในเรื่องของงานศิลปะผลงานของคุณจะออกมาดีและยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้นในบางท่านที่เคยลงมือทำไปแล้วแล้วรู้สึกว่าไม่มีแรงบันดาลใจที่จะทำต่อครูแนะนำให้ออกมาทำอีกครั้งหนึ่งแล้วงานเนี้ยซึ่งเป็นงานศิลปะของคุณเนี่ยจะได้รับการตอบรับอันยอดเยี่ยมจากผู้คนรอบข้างไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแต่งานชิ้นนี้ของคุณจะเป็นที่จดจ้องของผู้คนได้รับการสนับสนุนจากผู้คนหนึ่งห้าหนึ่งห้าจะทำให้คุณโดดเด่นในเรื่องของ ศาสตร์และศิลป์ในการพูดในท่านที่ทำการค้าขายคำพูดของคุณมีพลังบางอย่างที่สะกดใจลูกค้าเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างที่ดูดลูกค้านะคะให้หันกลับมาแล้วให้ความสนใจต่อสินค้าของคุณด้วยศาสตร์แห่งการพูดของคุณภายใต้พลังของหนึ่งห้าหนึ่งห้าทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นเหมือนสะกดใจผู้ฟังได้ทำให้เขามีความสนใจในสิ่งสิ่งนั้นมากยิ่งขึ้นท้ายที่สุดแล้วก็สามารถปิดการขายได้สร้างรายได้ให้กับตัวคุณเพราะคำพูดของคุณนั้นในช่วงนี้จะมีพลังที่สะกดใจผู้ฟังครูแนะนำนะคะในท่านที่เห็นหนึ่งห้าหนึ่งห้าในช่วงนี้ให้เริ่มพูด SelfTalk กับตัวเองตอนนี้คุณกำลังมีพลังอะไรบางอย่างแฝงอยู่ในคำพูดที่มากกว่าเดิมคำพูดทรงพลังนะคะคำพูดมีแรงสั่นสะเทือนสะเทือนขึ้นไปยังจักรวาลตอนนี้คุณกำลังมีพลังแห่งศาสตร์และศิลป์ในการพูดลองใช้โอกาสนี้แหละนอกจากพูดกับคนอื่นแล้วลองใช้โอกาสนี้พูดคำดีๆกับตัวเองแล้วคุณจะพบเจอกับความมหัศจรรย์พลังแห่งการดึงดูดจะทวีมากกว่าเดิมคุณกำลังเป็นที่ติดตาตรึงใจของผู้คนน่ะเป็นคนที่เห็นครั้งแรกก็ประทับใจไม่ได้เป็นไปในลักษณะของชู้สาวเราเคยเจอใครสักคนไหมคะที่เราพบเจอครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจเลยไม่ได้คุยกันเลยนะคะแต่ความรู้สึกนำไปแล้วประทับใจไปแล้วนั่นแหละคุณเป็นแบบนั้นคือสิ่งนี้เกิดขึ้นมาเองด้วยพลังงานด้วยอำนาจของเลขหนึ่งห้าหนึ่งห้าทำให้เป็นแบบนั้นคุณยังคงเป็นคนเดิมเหมือนเดิมแต่ไม่รู้สิช่วงนี้ติดตาตรึงใจผู้คนมากๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยเขาก็ประทับใจแล้วเป็นแบบนั้นค่ะท่านที่ทำค้าขายออกมานั่งหน้าร้านบ้างนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าคุณมีพลังอะไรบางอย่างในการดึงดูดลูกค้าทำให้เขาติดตาตรึงใจจริงๆจักรวาลบอกว่าได้เวลาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมจักรวาลกำลังกระซิบบอกว่าให้เปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวันใหม่ชีวิตประจำวันที่เป็นอยู่ตอนนี้อะไรที่เป็นไปในทิศทางที่เป็นลบน่ะให้เปลี่ยนแปลงใหม่อย่างเช่นนอนตื่นสายไปทำงานสายเป็นต้นให้เริ่มเปลี่ยนแปลงใหม่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ขวางกั้นสิ่งดีๆที่กำลังมาหนึ่งห้าหนึ่งห้าเป็นไปในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวันอะไรที่เป็นลบให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เป็นบวกซึ่งพวกเราทุกคนจะต้องพิจารณาต่อตัวเราเองว่าเอ๊ะในวันวันหนึ่งอะไรบ้างนะที่ยังเป็นพลังงานลบยังเป็นเรื่องราวลบๆซึ่งเรื่องราวลบๆเนี่ยเป็นพฤติกรรมของเรามีอะไรบ้างนอนตื่นสายไปทำงานสายหรือขี้โมโหหรืออะไรที่เป็นเรื่องราวที่เราต้องปรับปรุงในชีวิตประจำวันของเราบางคนก็บ่นทุกวันเลย <laughs> บ่นจนเป็นกิจวัตรประจำวันอะไรอย่างนี้เป็นต้นเข้าใจไหมคะให้เริ่มเปลี่ยนแปลงใหม่เพราะว่ามีสิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้าในตอนนี้จึงจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันของเราและการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณจะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้น ทุกคนรู้ไหมว่าการที่เราจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเดิมๆของเราที่เราทำสิ่งนั้นจนเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วจนเป็นพฤติกรรมที่เราเคยชินไปแล้วไม่ง่ายในการเปลี่ยนแปลงแต่ด้วยพลังงานของหนึ่งห้าห ห้าหนึ่งห้า ถ้าคุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงเขาจะช่วยคุณให้เปลี่ยนแปลงได้ง่ายยิ่งขึ้นจากเดิมที่โอ้ยฝืดมากเลยอ่ะที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่แต่ภายใต้ตัวเลขนี้คุณจะเปลี่ยนได้ง่ายขึ้นง่ายมากเลยกับการที่จะสลัดตัวตนเดิมๆออกไปภายใต้ตัวเลขนี้เขาจะช่วยคุณดีมากๆเลยอะทุกคนดีมากๆในการเปลี่ยนเส้นทางความคิดของเราใหม่ให้เปิดใจในการศึกษาทางด้านจิตวิญญาณเพราะตัวเลขนี้จะทำให้คุณเข้าใจได้ง่ายขึ้นคุณจะตื่นรู้มากยิ่งขึ้นในบางครั้งอ่านหนังสือในเรื่องของจิตวิญญาณอ่านยังไงก็ไม่เข้าใจแต่ภายใต้ตัวเลขนี้จะทำให้คุณตื่นรู้ตื่นโพลงและก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นลองใช้โอกาสนี้ในการเปิดรับอะไรใหม่ๆเปิดรับองค์ความรู้ใหม่ๆเดี๋ยวคุณจะได้ไอเดียในการสร้างผลงานหรือสร้างอาชีพใหม่อะไรบางอย่างให้กับตัวของคุณเองด้วยอิทธิพลของหนึ่งห้าหนึ่งห้าจะทำให้คุณอ่อนไหวได้ง่ายเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์กับผู้คนเราจะต้องมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมในบางครั้งคนคนนั้นพูดประโยคเดิมซึ่งเขาก็พูดแบบนี้มาเนิ่นนานแสนนานแต่ด้วยอิทธิพลของหนึ่งห้าหนึ่งห้าทำให้เราอ่อนไหวงอนน้อยใจเป็นต้นไม่ต้องตกใจด้วยอิทธิพลนี้เขามีความอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนไหวก็เท่านั้นเองเรามีหน้าที่รู้ตัวทั่วพร้อมก็เขาคนนั้นพูดประโยคนั้นเหมือนเดิมอ่ะก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยอ่ะรู้เท่าทันต่อสภาวะภายในของตัวเองด้วยอิทธิพลของตัวเลขนี้เท่านั้นเองที่ทำให้เราเป็นแบบนี้ในท่านที่มีคู่อยู่แล้วในตอนนี้คุณจะรู้สึกว่าคนรักของคุณน่ารักจังไม่รู้สิน่ารักจังเพราะอะไรเพราะด้วยพลังงานของหนึ่งห้าหนึ่งห้าทำให้คุณอ่อนหวานอ่อนไหวได้ง่ายเขาทำอะไรนิดๆหน่อยๆเรากลับรู้สึกว่าอุ๊ยน่ารักจังน่ารักจังเลยอะไม่รู้สิเขาก็ทำแบบนั้นอยู่ตั้งนานเมื่อก่อนไม่รู้สึกแต่ตอนนี้กลับรู้สึกรู้สึกว่าเธอน่ารักจังเป็นแบบนั้นแล้วที่สำคัญครูขอนิดนึงในบางครั้งคนรักของเราเนี่ยเขาจะพูดประโยคเดิมๆเหมือนเดิมอย่าไปอ่อนไหว งอนน้อยใจก็ประโยคเดิมอะเหมือนเดิมแต่ช่วงนี้ไปงอนไปน้อยใจจงรู้เท่าทันต่อสิ่งนี้โอเคไหมคะในคนโสดนะคะในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณเยอะมากคนที่เข้ามานั้นเขาจะเข้ามาในลักษณะที่อ่อนหวานอ่อนโยนสุภาพคือเข้ามาดูแล take care คุณเป็นอย่างดีนะคะด้วยอิทธิพลของหนึ่งห้าหนึ่งห้าผู้คนที่เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาในลักษณะที่อ่อนหวานอ่อนโยนเข้ามาดูแล take care คุณเป็นอย่างดีการที่ผู้คนมากมายเข้ามาในลักษณะแบบนี้ตัวเราจะอ่อนไหวได้ง่ายอ่อนไหวก็คือหวั่นไหวไปกับทุกๆคนคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีคนโน้นก็ดีเป็นแบบนี้เพราะอิทธิพลของหนึ่งห้าหนึ่งห้าครูแนะนำให้เราพิจารณาต่อคนนั้นๆที่เข้ามาให้ดีๆเพราะในบางครั้งเขาเข้ามาดีลงานติดต่องานแต่ด้วยพลังงานหนึ่งห้าหนึ่งห้าในตัวเราทำให้เขาคนนั้นเดิมที่จะมาแบบแข็งกร้าวกลับอ่อนไหวอ่อนโยนสุภาพเรียบร้อยกับเราทำให้เราหวั่นไหว เอ๊ะ เขารู้สึกยังไงกับเรา เขาคิดอะไรกับเราหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ เราจะต้องพิจารณาต่อสิ่งนี้ดีๆว่าเขาเข้ามาด้วยเรื่องของงาน หรือเข้ามาขายขนมจีบกันแน่นะ เราจะต้องพิจารณาอีกระดับหนึ่งเลยล่ะ เพราะด้วยผู้คนที่เข้ามาเยอะแยะมากมายแล้วเข้ามาเหมือนๆกันน่ะ อ่อนหวานอ่อนโยน เอาง่ายๆคือไม่รู้จะเข้ามาแบบขายขนมจีบหรือเข้ามาดีลงาน แยกไม่ออกเพราะด้วยพลังงานของเราที่ดีเยี่ยมนะคะ ที่สามารถควบคุมสิ่งแวดล้อมรอบข้างให้เข้ามาหาเราในทิศทางที่ดีเท่านั้น กลายเป็นว่าเราเองก็หวั่นไหวไปกับทุกๆคน เพราะฉะนั้นครูแนะนำว่าให้พินิจวิเคราะห์ลึกๆจริงๆว่าเขาเข้ามาดีลงาน ดีกับเราด้วยเรื่องของงาน หรือเขาเข้ามาขายขนมจีบกันแน่ เราจะต้องวิเคราะห์ดีๆ มีคนเข้ามาเยอะมากจริงๆในลักษณะแบบนี้ ซึ่งถามว่าดีไหม ดีค่ะ เพราะว่ามีคนเข้ามาหาเราในรูปแบบที่ไม่ใช่พลังงานลบนะไม่ได้มาโหวกเวกโวยวายหรือสั่งการเราให้ทำโน่นทำนี่ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เข้ามานั้นจะไม่มีใครเลยที่แอบชอบหรือหลงรักคุณ ไม่ใช่ กลุ่มคนที่เข้ามาก็จะมีกลุ่มคนที่เข้ามาเพื่ออยากที่จะสานสัมพันธ์กับคุณในรูปแบบของคนรักนั่นแหละ ก็จะมี แต่เพียงแค่ว่าทุกคนเข้ามาเหมือนเหมือนกันซะหมดจนตัวเราเองก็แยกไม่ได้ ครูแนะนำว่าวิเคราะห์ดีๆว่าเขาคนนั้นเข้ามาด้วยเรื่องอะไร เราจะรู้ได้ด้วยตัวของเราเองว่าเขาเข้ามาดีกับเราเพราะเรื่องงาน หรือเข้ามาดีกับเราช่วยเหลือเราเพราะเขาอยากสานสัมพันธ์กับเราในรูปแบบของคนรักเรานี่แหละจะรู้ได้ด้วยตัวของเราเอง แต่ต้องผ่านการพิจารณา เพราะถ้าไม่พิจารณาเนี่ยเราจะหวั่นไหวได้ง่ายมาก คนนั้นก็ชอบคนนี้ก็ใช่คนโน้นก็ใช่มันใช่ไปเสียหมดเพราะด้วยพลังงานของ หนึ่งห้าหนึ่งห้า ทำให้เขาเหล่านั้นอ่อนหวานอ่อนโยนกับตัวเรา เราเองก็หวั่นไหว โอเคไหมคะ ถ้าวิเคราะห์ได้แล้ว คนคนนั้นที่เข้ามาครูบอกเลยนะทุกคน คนที่เข้ามาสานสัมพันธ์กับเราในรูปแบบของคนรักเนี่ยจะเป็นไปในลักษณะที่ลงตัวมากยิ่งขึ้น ในเรื่องความสัมพันธ์กับผู้คนตอนนี้พลังของความเป็นหนึ่งห้าหนึ่งห้าจะควบคุมผู้คนรอบข้างให้เข้าหาคุณด้วยความสุภาพอ่อนหวานอ่อนโยน ด้วยความเป็นหนึ่งห้าเนี่ยจะทำให้เราหวั่นไหวได้ง่าย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ให้รู้เท่าทันต่อความคิดของตัวเอง ฝึกรู้เนื้อรู้ตัวเยอะๆ จะได้ไม่ไหลไปตามความหวั่นไหวนั้น ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ ทุกอย่างดีเสมอ แต่เพียงแค่ว่าบางครั้งเขามาแบบดีมาก คนนั้นก็ดีมาก คนนั้นก็ดีมาก จะหวั่นไหวไปกับทุกคนมันไม่ได้ เราจะต้องรู้ว่าเขาเข้ามาด้วยเรื่องอะไร โอเคไหม ในเรื่องของชีวิตประจำวันอะไรที่เป็นเรื่องราวลบๆน่ะลดละเลิก คุณจะลดละเลิกได้แบบง่ายดายสบายๆมาก เพราะอิทธิพลของหนึ่งห้าหนึ่งห้าจะช่วยทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ เส้นทางของสมอง นิวรอนเอ็กซอนเนี่ยจะเปลี่ยนทิศทางได้ง่ายมาก เพราะเขาจะหนุนนำจะช่วยเรา ในท่านที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของงานศิลปะจริงๆอ่ะตอนนี้คุณโดดเด่นมาก ใครที่หมดไฟไปแล้วจุดไฟของคุณขึ้นมาใหม่ แล้วงานศิลปะของคุณนั้นจะเป็นที่น่าสนใจ จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้ ส่วนศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งก็คือศิลปะการพูด ตอนนี้คุณจะมีพลังอะไรบางอย่างในคำพูดนะคะ คำพูดทรงพลังอยู่แล้ว แต่ภายใต้ตัวเลขนี้จะทำให้สิ่งนั้นทรงพลังมากยิ่งขึ้น จงใช้สิ่งนี้แหละมาพลิกชีวิตของตัวคุณเอง วิเคราะห์ต่อตัวเราว่าพลังงานนี้จะช่วยเราเปลี่ยนชีวิตในด้านใดได้บ้าง ถ้าทำงานอยู่ในออฟฟิศ ลองใช้พลังแห่งคำพูด พูดคำดีๆประโยคดีๆออกมา เดี๋ยวชีวิตจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ถ้าทำการค้าขาย ลองใช้พลังแห่งคำพูด พูดคุยกับลูกค้าด้วยประโยคดีๆ เราจะรู้ด้วยตัวของเราเองว่าเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างที่ติดตาตรึงใจลูกค้า